คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้นนะครับไม่แนะนำให้ใครเล่นตามหรือทำตามนะดูอย่างเดียวก็พอจะได้ไม่เจ็บตัวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับคลิปนี้เราอยู่กันในเว็บโบดาเบ็ดเกม Secret of Cleopatra ตัวแสบแถบ PG มาในคอนเทนต์งบ 1,000 ไปไม้แรก75ครับงบ1,000เดียวมาดูกันว่าจะรอดไหมขอบวกสัก 300-400 ก็พอใจ สวยไม้แรกก็ใส่ไปก่อนเลยดำ ต่อดิ อย่าแสบให้มันมากนะ โอ้โหสองไม้ติดพา สองไม้ติดไปแล้วจ้า เอา10ไม้ติดไปเลยครับแล้วจะลงคลิปให้ดูว่า10ไม้ติดก็มีอยู่จริง มา กล้าหรือเปล่าเอางี้ดีกว่า3แล้ว4ครับ สุดจ้าดสุดจ้าด แน่ ไม่ใจนี่หว่า ไม่ใจนี่หว่ามาได้เล่นไม้ที่5นะ5735หมดไป370กว่า มาดูว่ามันจะได้คืนหรือเปล่าเบ็ดบาทโอ้โหว้าวขนาดนี้ จะเอาอะไรไปเอาคืน โอ้ ยังจะไม่ไหลอีก โหแสบสุดๆ โอ้โหคูณ5แล้วครับผมใกล้แล้วครับผม ไปไหนไปก่อนครับผมโอ้โหมึงหมุนตกดำเลยสักกระจบนะไม่น่าให้เล่นหรอก โอ้ เนี่ย มา โอ้โห กูยังชอบเลย สู้ไม่ไหวว่ะคีโอ ดำอีกคอยดู โอ้โห เอาใจพี่ไปเลยน้อง ถ้าน้องจะโหดขนาดนี้เอาใจพี่ไปเลย พี่ยอมแล้วยอมทั้งใจทั้งกาย เอาไปหมดเลยดีกว่า เชนมอน โหดจริงๆ ลงมา ไม่หมุนเล่นเลย มา ไปเลยครับช่างมัน ขอเล่นไว้ก่อน เป็นไงล่ะคูณหนึ่งยังไม่ขยับเลยโอ้โห มันช่างเป็นอะไรที่โหดมาก จะได้สักบาทไหมเนี่ย เชี่ยอะไรเนี่ย โอ้ โอ้ สุดยอด โอ้โห อึ้งไปดิ อึ้งไปดิ ไหล ไป ไป ถึง75ไหมมา ใส่ไปดิดำก็แยกย้ายครับ มา เรียบร้อยเจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวมาเอาคืน 1,000ฝากไว้ก่อนนะ ไปแล้วครับบ๊ายบาย